ค่อยสร้างห้องน้ำใช้สีนี้ดีกว่าห้องน้ำปึ๊ดปึ๊ดกำแพงเดี๋ยวค่อยทีหลัง กำหมัด
เข้าไป 14
ขยับไปหน่อยปึ๊ด ปึ๊ดโอเคตรงนี้ก็ลบไปลบไปลบไป ตรงนี้ดีกว่า ปิดให้แน่นปิดให้แน่นไม่ต้องมีกระจกนะครับไอ้นี้ห้องน้ำไม่ต้องมีกระจกโอ้เอาแบบนี้ชักโครก
โอ้ทำบ้านบู
ชัก เบบีชักตุ๊ดเหนื่อย
ก่อน
ไม่ได้เลยโอเคเข้ามาแล้วก็ต้องมีที่เช็ดเท้าก่อนโอเคทีวีได้แล้ว
ตอนนี้ก็เข้าคุก
ปึ๊ดปึ๊ดโอเค
อู้
ได้ก็ได้แล้วแต่ไม่ยุ่งอะไร
ผมว่าดีกว่าปัด มันต้องเป็นโครงสร้างโครง
นี่ ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนี่ไงผมน้องผมเป็นคนวางเองทีวีว้าวเหมือนทีวีเลยตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำครับผม นี่ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันต่อเลย ผมว่าคราวที่แล้ว ผมไม่ชอบเลยสถานที่แบบนั้นบรรยากาศนั้น วันนี้เราจะมาเปลี่ยนใหม่ดีกว่าโอเค มาเริ่มสร้างบ้านกันเลยซึ่งผมก็ได้เล็งที่ไว้นะครับตรงนี้โอเคบรรยากาศพอดีแบบนู้นไม่เอาดีกว่ารีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนก่อนที่จะไม่ได้โอเค เล็งไว้แล้วเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างโอเคตรงนี้ก็ เป็นพื้นก่อนเลยอันดับแรก เป็นพื้นก่อนเลยกำแพงเดี๋ยวค่อย บอแมนมาไม่เอาแล้วงั้นเบื่อ ร้องทุกวัน ดูสิ กำแพงก่อนเลยอุ้ย พื้นไม่ใช่กำแพงเฮ้ย เราอีกอะเฮ้ยรำคาญจริงพูดปิดหลายรอบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผมเล็งไว้เลยวันนี้เราจะมาสร้างแค่ห้องรับแขกกับห้องน้ำก่อน ห้องนอนเดี๋ยวค่อยเล็งชั้น2เนี้ยวชั้น1พอ นะเอาบ้านตัวเองก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นเมืองใหญ่ๆครับผมว้าว จะสร้างได้เด้อ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคมาดูเลยดูสิในอนาคตอีกกี่ปีกันแน่ ที่นี่จะกลายเป็นเมืองอันยิ่งใหญ่จนกลายเป็นประเทศเลยเนี่ยประเทศอะไรดี ประเทศปรัดทีวีหรือไง
ประเทศไทย
ประเทศไทยมีนะไอ้วันนี้กัน ประเทศใหม่เลยประเทศผมเองปรัดทีวี ดูสิ นี่พื้นก็เลยแบบแรกฮะ ไอ้นู้นเป็นทรายไม่เอาไม่ชอบชอบแบบเป็นที่ดินป่าใหญ่แบบนี้จะได้ปลูกต้นไม้ได้ มีสัตว์เยอะแยะมากมายแต่เอามาฆ่ามากินกันได้เฮ้ย ตอนนี้ก็เรียนเสร็จเลยนะ วันไหนไม่มีเอามาเรียนเต็มที่ครับผม เอ้ยแล้วก็สัปดาห์หน้าโรงเรียนอีกเปิดแล้ว ไม่อยากไปเลย กันอยู่บ้านก็สบายได้แค่นี้เวลาครูไม่อยู่ครูสอนอะไรไปไม่มีงานทำก็ครูก็พูดไปแล้วก็แอบเล่นแอบเล่น อย่าบอกครูนะอย่าบอกครู โอเคพอก่อนปิด โอเคต่อไป
ในห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยวค่อยสร้างห้องน้ำใช้สีนี้ดีกว่าห้องน้ำปึ๊ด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 ห้องน้ำตอนรับแขก ตรงนี้ ปึ๊ด อันนี้ก็ห้องน้ำตอนรับแขกก่อน เอาแค่ห้องรับแขกก่อนห้องนอนอะไรไม่เอาก่อนนะผม จะสร้างมาหลายๆชั้นเลยดูสิจะกี่ชั้นดี
ห้องน้ำ
ตอนนี้บอกเลยความฝันยังบอกไม่ได้กันนะว่าจะยังไงนะ กำแพงเดี๋ยวค่อยทีหลัง กำหมัด ปล่อยไอ้ เอาตรงนี้ดีกว่าเป็นห้องรับแขกดีกว่าไหมวะ เดี๋ยว ไม่อยากเอาเลยนั้นลบดีกว่าไม่ลบทีไม่ลบทีนั้นเซิร์ฟมันยังไม่ลบที จะเล่นต่อก็เล่นได้แต่ไม่เอา ผมไม่เอา อยากจะสร้างตรงนี้กลายเป็นเมืองยิ่งใหญ่ดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า มันก็ได้ดีกว่าตรงนี้เราดีกว่า ลบดีกว่าตรงนี้ หลายรอบ เรานี่ครับ รำคาญจริง ก็ดื่นจะเดืออะไรเหรอ แค่นี้เหนื่อย โอเคได้สัก1 2 3 4ตรงนี้ก็เป็นทีวีแล้วนะ เอาตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้ที่นั่งเก้าอี้ สักนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเค ได้เป็นที่กินรับประทานอาหารก็ได้ด้วยตรงนี้ก็จัดว่าจะเป็นทีวีนะ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ทีวี ตรงนี้โต๊ะ เอาตรงนี้เลยดีกว่าเก้าอี้ปึ๊ดปึ๊ด โอเคพอได้ ต่อไปทีวีลิงว่าจะสร้างเป็นแบบนี้ดี ทีวีเป็นที่วางของทีวี
นี่ไงเก้าอี้มีหมอน
ผมว่าเอานี้ติดกำแพงดีกว่านะเก้าอี้เลื่อนดีกว่าเลื่อนโต๊ะเลื่อนโต๊ะ วางแผนมันก็ดีจริง นักแคสเกมมือใหม่นะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะผม อนาคตผมจะได้อาจกลายเป็นนักเกมเมอร์เลยก็ได้ ตอนนี้แค่ทำแบบเล่นๆก่อน
เหมือน skin EP ที่เป็นนักเกม
บอกเลยผมก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันเกมนี้ ไม่ได้มานาน นะ คิดถึงจังเลยเกมนี้ น้องผมก็เล่นทุกวันผมเลย ไม่เคยเบื่อผมนี้
มีโต๊ะกินข้าว
โอเคน่าจะได้โอเคตรงนู้นมัน
มีที่ทำฟังเพลงไหม
ตรงนี้ดีกว่า เลื่อนดีกว่าตรงนี้นิดหนึ่งปั๊บปึ๊ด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 โอเคพอได้ ตรงนี้เอาตรงนี้ไว้ ได้นะปึ๊ดโอเคนิดนึง ปึ๊ดโอเคตรงนิดนึงขยับไปหน่อยปึ๊ด
ข้าวไก่ KFC
ปึ๊ดโอเคตรงนี้ก็ลบไปลบไปลบไป ลบไปแค่นี้พอแค่นี้พอ โอเคพอได้พอได้นะพอได้ ตัวนี้จะเป็นแบบ ประตูนะครับผมทางเข้าบ้านนี่ นี่ ตรงนี้ก็จะติดสักหน่อยดีกว่ากระจก ปึ๊ดกระจกปึ๊ด กระจก ตรงนี้ก็ปึ๊ดกระจกปึ๊ดโอเค พอได้ ข้างบนก็ติดปึ๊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 ดโอเค
โอ้ประตู
ประตูประมันประตูประยัง
มันชอบประตูนั้น
ตรงนี้ก็เป็นประตูของห้องน้ำครับผมนี่เปิดได้เปิดได้ เดี๋ยวค่อยมาทำโถขี้กันโถขี้
แล้วก็มีการดูคนขี้ด้วย
เอาขี้ ไว้เผื่อเวลาใครจะมาขี้เฮ้ยมีคนอยู่ไหมมาแอบต้องดูโอเคมีคนอาบน้ำมีคนอะไรอยู่ออกดีกว่า
ผมดู
เข้าไปอันตรายเหม็นเดี๋ยวโดนอะไรโดนฉี่ โดนน้ำแก้กล้วยฉี่ ตรงนี้ดีกว่า ปิดให้แน่นปิดให้แน่น ไม่ต้องมีกระจกนะครับไอ้นี้ห้องน้ำไม่ต้องมีกระจก มีทำไมกระจกหรือว่าเป็นที่วางของโต๊ะแบบทีวีนะทีวีอะไรดี
ได้แล้วเต็นท์
เลือกก่อนดีกว่าเลือกก่อนดีกว่า
ไอเดียได้
ทีวีอะไรดีโต๊ะดำก็ได้จบนะวางตรงนี้เนี่ย เอาทีวีตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้ พอได้นะพอได้ปึ๊ดปึ๊ดโอเค โอเคได้
เราจะสร้างทีวี
ปึ๊ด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  โอเคได้ เป็นที่วางของทีวีสักหน่อยโอ้ดำจนแบบมองไม่เห็นเลยนะโอ้ โหเหมือนเก้าอี้ตัวใหญ่เลยนี่
พี่ก็เคยทำโรงหนังแล้วเป็นสีดำแบบนี้ โคตรมืดเลย
ฮึดฮึดฮึดแน่ที่ไม่อุ้ย
พี่จะปักท็อตยังไงมันก็มืด
มองไม่ค่อยเห็นเลยดิตรงนี้โอ้ เอาแสงสว่างตรงนี้ดีกว่านะไม่ต้องก็ได้แหละเนี่ยอุ้ยใกล้มืดแล้ว เอาแสงเลยดีกว่านะไฟ ตรงนี้ก็ได้จบ โอ้มองไม่เห็นแล้วเนี่ย สีดำจะดีเหรอครับเนี่ย เราจะเปลี่ยนสีดีกว่าดูก่อนข้างหลัง เราเนี่ยก็ทำ
ไปมาเข้าเซฟ
บอกเลยครับไม่อยากเป็นนะครับกรรมกร
มา
ทำแบบนี้แหละดีนะยูทูบเบอร์
มาเข้าซื้อมา
สบายอยู่นะยูทูบเบอร์
อะไรอ่ะพี่ได้ซื้อมาเหรอ
สบายอยู่แล้วแหละ
เออ
ไม่เอาสีชมพูนั้นเฮ้ย
ได้ซื้อมาที่มันไม่ใช้
เรานี่ครับมั่วจริง หลายรอบเลยเฮ้ย ฝึกไว้ก่อนอนาคตจะได้ยิ่งใหญ่วันนี้ เป็นที่วางของที่ วี ได้เลยนะ ตรงนี้ดีกว่าทีวี นี่ไอทีวีพอได้มั้งทีวีไม่ต้องใหญ่มากเนาะ กำแพงโอ้ยตรงนี้กัน โอ้ยปิดตรงนั้นจบ โอเคทีวี ค่อยแปะได้ทีวี มันจะแปะได้หรือทีวีไม่เป็นไรแหละค่อย โอเคตอนนี้ก็มืดแล้วไฟต้องระวัง วางบนโต๊ะนี่แหละสว่างเลยตรงนี้ ว้าว โอเค
ส่วนในอนาคตจะสร้างเป็นปราสาทเลยมีปราสาทด้วยมีธง
โอเค ตรงนี้ก็สร้าง
ตู้เสื้อผ้า
ชักโครกชักโครกเอาแบบนี้ดิชักโครก
โอ้ทำไม บ้านโบ
ชัก baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby นี่ชักโครกไม่ใช่ baby shark
เบบี้ชัก
เอาน้ำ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 
เบบี้ชักโคก
น้ำอยู่ไหนวะน้ำหาก่อน
เบบี้ชักโคก
เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะน้ำเฮ้ยไม่ใช่นะประตู ดูจะได้หรือเปล่านี่ไงนี่ไง ที่ขี้
ลาวาตก
ปึ๊ดปึ๊ดนี่ไงนี่ไงนี่ไง
น้ำตกกับลาวา เดี๋ยวปัดก็จะสร้างน้ำตกด้วยเหรอ
ไปขี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ไงไปขี้
น้ำตกดอกไม้รอบบ้าน
ตรงนี้เลยเอายัดน้ำเข้าไปอีกยัดน้ำเข้าไปอีก
ยัด
แล้วมาขี้ตรงนี้
ขี้ไป ในปากคน
ได้ปะตรงนี้
ขี้
โอเค กระจกเหรอมีไหมกระจกไว้แบบเฮ้ย ลืม เก่านี่กะ น้ำไม่หายไปก่อนหายไปก่อนหายไปก่อน ปึ๊ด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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำเดี๋ยวก็หายเองเดี๋ยวก็หายเอง
เดี๋ยวพี่จะทำบ้านด้วย
หายนะโอเคเติมไฟสักหน่อย สว่างสักทีโว้ย
ก็มันไม่
โอ้ย ดูดิ
ของไม่มีวะ
แล้วดิจะได้หรือเปล่า โอเคต่อไปก็ ตรงนี้ก่อนดีกว่าเล็งว่าจะเป็นที่ล้างหน้าผมที่ล้างหน้า
ที่ล้างตีน
จะสร้างยังไงว่าที่ล้างหน้าคิดก่อนดิที่ล้างหน้า
ที่ฉีดตีน ที่ฉีดตีนมีเนี่ย
ล้างหน้าแล้วตรงนี้
ฉีดตีน
ปึ๊ดปึ๊ด กระจกมีไหมกระจก กระจกแบบนู้นใช้ได้ไหมกระจกนู้น เอาว่า ลองแบบนี้ดูสิลอง ดูดิ กระจกกระจก มันก็พอได้นะกระจกนี้ นะผมว่า นะพอได้ ไม่ต้องมีเยอะนะกระจกนะ เราก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ นี่แค่ในเกม โอเคเอาไว้ ขี้พอ โอเคไม่ต้องมีอะไรไปออก
แล้วไปขโมยมะม่วงข้างบ้าน
แน่นอนนะผมทางเข้าก็ต้อง
พี่น้อง
มี นี่ตรงนี้ตรงนี้ แต่มันเหมือนเก้าอี้ไม่เอาดีกว่า
โอ้ my god
ไม่เป็นไรนะก็เดินได้ไม่ชอบไม่ได้ต้องเปลี่ยนเหนื่อย
my god โอ้ my god
เปลี่ยนได้เลย โอเคเข้ามาแล้วมันก็ต้องมีที่เช็ดเท้าก่อน
แล้วก็เช็ดหน้า
ไว้รองเท้าที่เราเช็ดเท้า ก่อนเข้าบ้านอะไรดีว่าเช็ดเท้า เอาวันนี้ดีกว่าอยู่ไหนแล้ววะโอเค เราพื้นสีนี้เอาสีเขียวดีกว่าเนาะ
พี่ว่าที่เช็ดเท้ามันเหมาะกับสีเทา
สีเขียวสีน้ำตาลก็ได้สีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาล ตรงนี้วางไม่ได้ปึ๊ดปึ๊ดโอเคจบ
มาไปดู
ได้เลยนะของน้ำ
มาไปดู
โอเคไม่เป็นไรกำแพงก็สร้างทีหลัง เอาตรงนี้ได้ก่อนเนาะ ต่อไปติดทีวีทีวีติดไหนดี ทีวี
เดี๋ยววีทำ
เอาอะไรเป็นทีวีดีป่ะ <laughs> นึกไม่ออก แผ่นป้ายนะดูดิอยู่ไหนวะแผ่นป้ายหาไม่เจอ
ที่พี่ดูจากยูทูบมาพี่เห็นเขาทำ ตู้ชุด
ทีวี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 อะไรทีวีเนี่ยโอเคปึ๊ด
เฮียกดมาโยนไปแล้ว วางป้าย
ปึ๊ดโอเคดูดิ อยู่ไหนว่าวางป้าย นี่ไงทีวี นี่ทีวีเป้งโอเคเป้งโอเค
วีก็เข้าซื้อ
ทีวีได้แล้ว ปึ๊ดปึ๊ดโอเค
อู้
ใหญ่ในทีวีโอเคได้
พี่ว่าเอาภาพอื่นดีกว่า
ปึ๊ดปึ๊ดอุ้ยปึ๊ดปึ๊ดอุ้ยปึ๊ดปึ๊ด
นี่ ทีวี
ทีวีอันนี้ไม่ใช่ทีวีได้นี่ไม่ใช่ทีวีลบก่อนดีกว่าลบ
อันนี้ มันเป็นภาพเลย
ทำไมลบไม่ได้วะ เดี๋ยว ลบไม่ได้เหรอลบยังไงลบต่อลบ
กดอย่างเดียว
โอเคออกก่อนออกก่อน
มันเล็บ
ใครลบเนี่ย
เอาภาพที่มันเหมือนทีวี
ไม่ต้องเหมือนกันนะไม่ต้องเหมือนมากนะโอเคแล้วแต่
เอาแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ดูดี
โอเค ตรงนี้เป็นห้องไหนดีห้องนั่งเล่นรับแขกอันนี้ก็ไว้มาเล่นได้
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
เล่นนี้เนี่ย
เราต้องสร้างบันไดด้วยใช่ต้องสร้างบันไดด้วย ไอ้ดีห้องรับห้องนั่งเล่นเลย บันไดอยู่ทางนี้ดีกว่าว่า
นี่แหละเหมือนทีวีแล้ว
นี่ก็เป็น
เย้โอ้โห
ไอ้ดีกว่า
เหมือนมาก
ฮึบฮึบฮึบ
ใช่
ฮึบฮึบ
<laughs> แต่มันเป็นป้าย
ฮึบ
มันเหมือนทางกลับมันเหมือนทางกลับโลกเป็นได้แต่ก่อนย่อกลายเป็นโลก
ฮึบโอเค เป็นบันไดดีกว่านี้นะบันได บันไดสีอะไรดีบันได
บ้าน
ย่อกับเป็นโลก
บันไดเหรอบันไดไว้ขึ้นชั้นสองชั้นสาม
ตอนนี้เราอยู่โลกปกติทั่วไป
บ้านมาดิ
โลกบ้าน
เอาบันไดก่อนเตรียมตัวไว้สร้าง
ในบ้านมาก
นะ แต่วันนี้เอาแค่ชั้นหนึ่งพอชั้นหนึ่งพอ ถ้าได้ชั้นสามชั้นสี่โอ้ยบอก ชั้นสามชั้นสี่ชั้นสองไม่มีชั้นสองมีชั้นสองมี ค่อยสร้างชั้นสองต่อ บันไดอยู่ไหนวะบันไดอ๋ออยู่นี่ บันไดเลย
โอ้
บันได
ย
เอาไม้ก็ได้นี่ได้ก็ได้แล้วแต่ไม่ยุ่งอะไร
ของบ้านดีกว่าฝัน มันต้องเป็นโครงสร้าง ของไม้
โอเค
ของไม้
นะพอได้นะนี่ ปึ๊บบันได
เป็นเหตุดีกว่า
เพราะฉะนั้นลบก่อนไม่เป็นไรที่เหลือค่อยสร้างนะแค่นี้พอ
เฮ้ยด้านนอกดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่
ห้องน้ำมันเอวชักโครกอะไรวะ
อุ้ยเรานี่กะกดลบอยู่ไหนมันก็ลบเองเฮ้ยตัวนี้นี่กะ วางมั่งลบมั่งเฮ้ยยังไงดีวะ
ชักโครกมัน โอ้ย
อะไร
ลึกเกิน
นี่
ดีกว่า
คือคนที่อยู่ในชักโครก
ยังไงดี ตรงนี้เป็นห้องเก็บ ไว้เก็บของดีกว่าตรงนี้ลบ ลงกำแพงนี้ดีกว่าตรงนั้นไว้เก็บของใต้บันไดครับผม
มนุษย์ชักโครกมนุษย์ชักโครก
อย่างบ้านผมก็เก็บของนะครับใต้บันได
มันชักโครกมีด้วยเหรอ
ไว้สักสอง
มี
มันชักโครก
เออไม่โผล่มาชักโครก
นะหนึ่งไม่ใช่ โอเคตรงนี้ไว้ มันก็แคบนะ ก็ถูกแล้วเอาแบบเดิมดีกว่านะเปลี่ยนทำไมเรา
ก็อยู่กับเกม
เฮ้ย
Minecraft อีกไม่เช่นเคย
ไม่อยากไปเลยกรรมกร
แล้วก็กระโดดลงไปในชักโครกเอ้ยชักโครกอะไรวะ
นะ นักวางแผนดีกว่า วางแผนแบบนี้เลยมันจะได้
มาชักโครกอะไรเนี่ยขนาดหมายังขี้ได้
ทางผมวะ เกมอะไรบันไดค่อยๆค่อยบันไดค่อย
ชักโครกคนหรือชักโครกหมา
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นไปเนาะ ปึ๊ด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 ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นโอเค
เฮ้ยพี่อยากขุด
นั่งเล่น โอเคได้พอได้แล้วแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาสร้าง กำแพงกันให้ใหญ่กว่านี้ โอเคตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนี่ไงผมน้องผมเป็นคนวางเองทีวีว้าวเหมือนทีวีเลยตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำครับผม นี่ครับผมเป็นที่แบบโอ้กดได้เลยนี่เปิดปิดเปิดปิดสุดยอด มันเล่นทุกวันนะผมน้องคนนี้ เล่นทุกวัน ไม่ใช่คน สัตว์ หมานี่เล่นไปด้วยเห่าไปกันทั้งวันทั้งคืนบอกเลยมันรำคาญ ตรงนี้ เป็นเหมือนราวด้วยกันตรงนี้
นี่มีภาพคิปเปอร์ด้วยนะ
นะราวบันไดราวบันไดไม่ใช่ราวตักผ้า
เตียงนอนอะไรค่อยทำ
แค่นี้พอ
เตียงนอนอะไรค่อยทำ
เดี๋ยวมันค่อยทำชั้นสองไงนี่อันนี้ชั้นหนึ่งห้องรับแขกเฉยๆปึ๊บปึ๊บ โอเคปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดโอเคนี่ครับผมใต้บันไดเก็บของหรือไม่ก็อาจจะ ห้องใต้ดินก็ได้ ดูสิขึ้นไปดูข้างบนหน่อยมันจะเป็นยังไง ฝนนี่ก็เทลงมาอยู่ได้ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส้มคอย
โอ้ไม่เกิด
ไม่เคยยังไม่ปลูกทีต้นไม้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเทก็ได้ทำการ นะ ไม่ชอบเป็นฝนเทต้นไม้ ไม่ชอบเลยฝนเทตอนเช้าตอนเย็นตอนค่ำได้ตอนค่ำได้บอกเลย พอตอนกลางวันนี้เทลงมาเนี่ยโอ้ยไม่ได้ไปไหน
ปัดทำบ้านเรา
ฮะ
ทำบ้านเรา
บ้านเราเลย
บ้านในชีวิตจริงอะ
ได้บ้านชีวิตจริง
ไม่เหมือนเลย
โอเคพอได้ตรงนี้ แล้วก็ติดค่อยติดไปกับป้ายโอเค นะ
หรือว่าเราที่นั่ง มันเป็นเตียงนอนหรือปัดเอาเก้าอี้มา
มันน่าจะมีกระจกมานะลืมกระจกว่ะ กระจกข้างๆฮึบนี่ ฮึบฮึบ นี่ นี่โอเคกระจกตรงนี้กับอีกที่หนึ่งหนึ่ง สอง สามสี่ปึ๊ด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 โอเคได้ กระจกใต้บันได หนึ่ง สองสองพอตรงนี้ใต้บันไดไม่ต้องมากเนาะ
โตกูเดือ
เก็บไว้เก็บของ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องมีหรอกกระจก <laughs> ห้อง นั้นมันห้องอะไรนะ ห้องน้ำห้องน้ำ ตรงนี้อะไรมีได้ใช่ไหม โอเคได้ตรงนี้ ฟึดฟึดพอโอเค เริ่ม สว่างแล้วหรือเปล่า โอเคแล้วก็ติดป้ายไปด้วยครับผมว่าห้องน้ำเอาป้ายอะไรดีว่า toilet เขียนยังไงแล้ววะ toilet โอเค จบ sorry
เอาป้ายสีส้ม
ออกก่อนออกก่อนมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเค toilet เอาสีส้มมาไปได้แต่สีส้มก็ได้ สีส้มบ้าง ออกก่อนพี่
นี่ดูชัดขึ้นเลย
โอเคได้
แม่ดูชัดมาก
ว้าว วันนี้นะผมก็ขอเสร็จไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกัน โอเค ดูมาก ตาจะปวดแล้วผมปวดตาโอเค สำหรับวันนี้นะผมก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมบ๊ายบาย